ก็เดินทางออกจากน้ำตกทีลอซูนะครับ ตอนแรกว่าจะไปค้างที่ดอยหัวหมด แต่ว่าเจ้าที่บอกว่าคนค่อนข้างพลุกพล่าน พี่น่าจะไม่ชอบนะครับ เราก็เลยแวะกินข้าวที่อุ้มผางนะครับ แล้วก็ตรงไปที่พบพระไปที่ดอยป่าหวายนะครับ แต่ว่าตัวว่าที่ดอยมันบรรยากาศมันไม่ใช่แบบสไตล์ที่พี่โกชอบนะครับ ก็เลยลงมาข้างล่างมาหาที่พักข้างล่าง ซึ่งได้ที่พักดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ใกล้ๆน้ำตกพาเจริญ วันรุ่งขึ้นเราก็ ตื่นแต่เช้านะครับ แล้วก็ไปถ่ายภาพที่ ดอยป่าหวายก่อนเลย นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่อะไรนะ
เอ่อจุดชมวิวบ้านป่าหวายคีรีราษฎร์
จุดชมวิวบ้านป่าหวายคีรีราชนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของทางอำเภอพบพระนะครับ เขาก็ เอ่อเข้ามาลึกเหมือนกันนะ จากทางจากทางเมนนะ ประมาณสักสิบ เท่าไหร่กี่กิโล
สิบกว่าโล
สิบเท่าไหร่
สิบ
สิบหกกิโลได้มั้งประมาณนี้นะ
ประมาณค่ะ
แล้วก็ขึ้นเขามาแต่ว่าทางลาดยางเป็นทางปูนตลอดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็พยายามจะทำเป็นแบบ ที่ท่องเที่ยวแนว แนวโฮมสเตย์
เป็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็น
เป็นแนวรีสอร์ทคล้ายๆทับเบิก
ใช่ค่ายภูทับเบิก
อ่าฮะ
ตอนนี้มันมันยังยังไม่เต็มแต่อีกสักพักน่าจะเต็มแน่นคล้ายๆภูทับเบิกเลย
น่าจะเต็มพื้นที่ ใช่นะครับ
ค่ะ
ก็จากตรงนี้ไปมันก็จะเห็นแนวเขาทางด้านนู้นอ่าแนวเขาทางด้านนู้นพอใช้ได้อยู่
ใช่
ตรงจุดนี้นะครับเราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ เช้าเนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนกับช่วงหนาวจัดๆน่าจะมีทะเลหมอกนะครับ แต่ผมว่าน่าจะมาเที่ยวช่วงหน้าฝนมากกว่า อาจจะไม่คึกคักคนไม่เยอะด้วยนะครับ ก็จะมีที่พักจะเป็นกระต๊อบอย่างเงี้ยนะครับ ราคาที่พักรวมอาหารเช้าเย็นกับค่าที่พักหลังหนึ่งนะครับ ก็ตก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ตกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย แล้วแต่ตำแหน่งนะครับ มีห้องน้ำอะไรเรียบร้อย แต่ว่าก็ตามสภาพนะครับ อยู่บนดอย ลมค่อนข้างแรงนะครับ ถ้ามาหน้าหนาวเนี่ยเตรียมเสื้อหนาวมาด้วยนะครับ หนาวแน่นอน แดดจัดมากนะครับ ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปจะเป็นพวกแปลงดอกไม้นะครับ และช่วงหน้าต้นหนาวเนี่ยผมว่าดอกไม้น่าจะเต็มนะครับ แล้วก็คนน่าจะเยอะมากๆเหมือนทับเบิกสมัยก่อน ไม่รู้
เอ่อ
<laughs>
หญ้าหนวดแมว
ใช่เหรอ
หนวดแมวมั้ง คุ้นๆ
เออไม่
มันเป็น มันเป็น มันเป็นต้นไม้ไทยอะค่ะ
เออ
แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นคอสมอส
ใช่ แต่ว่าก็สวยนะครับ อ่า ลองดู นี่พื้นที่นี่ มุมมุมตรงนี้สวยนะครับ ถ่ายไปนี่
มาถ่าย มาถ่าย
แน่
portrait ได้
ใช่นะครับ มุมนี้สวยจะเห็นต้นไม้
เพราะว่าดอกมันแน่น
ยาวไปเลย
ค่ะ
เนาะ นี้เราแวะมาที่ น้ำตกพาเจริญนิดนึงนะครับ น้ำตกพาเจริญเนี่ยอยู่ใกล้ๆริมทางถนนใหญ่นะครับ เวลาที่เราขับรถ กลับกรุงเทพเนี่ยยังไงเราก็ต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ไปช่วงเช้าๆนะครับ สายๆนิดนึงแสงมันจะเข้าน้ำตกนะครับ แต่ต้องไปช่วงน้ำตกเยอะๆ น้ำตกไปโอ้ยน้ำน้อยไปหน่อยฮะ เสียดาย ผมเคยมาตอนน้ำตกน้ำมันเยอะๆนะครับ มันก็สวยดีอยู่เหมือนกัน น้ำมันน้อยไปละ นี่ตรงนี้นะครับ น้ำตกมันจะไหลมาจากบนเขานะครับ ด้านบน แล้วก็ไหลลงมา แต่ว่าน้ำต้องเยอะๆนะครับ พอน้ำเยอะปุ๊บมันจะเห็น เห็นเป็นแบบ สายลงมา มันจะสวย นี่น้ำมันน้อยไปแล้วครับ เรามาแวะจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นแบบคล้ายๆร้านกาแฟ แล้วก็ทำแบบ อะไรอ่ะ มีหุ่นมีมี
หุ่นยนต์เป็น
อ่าเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นชื่อไล่เตยวัน
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ไล่เตยวัน
ไล่เตยวันนะครับ นี่ อันนี้ไล่เต
เตยวัน
ระ
เต เตยววันเตระยาวัน
เตระยาวัน นะครับ ก็ในนี้ก็จะไปมีค่าเข้านะครับ คนละห้าสิบบาท แต่ว่าจะได้ส่วนลดค่ากาแฟกับอาหารนะครับยี่สิบบาท อ่าลองเข้ามาดูนะครับ จริงก็เก็บค่าเข้าก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้มีค่า maintenance ก็จะมีแบบ
โหมี
อ่า
Transformer ด้วย
มีหุ่นยักษ์ Transformer เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในซิ นะฮะ แล้วก็ทำน่ารักทีเดียวนะครับ น่าจะเพิ่งเปิด นี่ Bumblebee Bumblebee นะฮะอันนี้เขา โบราณว่ามุดขา Bumblebee จะมีโชคนะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้มีมีมีรถไถด้วยนะครับ นอกนอกจากจะเป็นรถธรรมดา เฮ้ย อันนี้เขาเอาของจริงมาเชื่อมนะ
อันนี้มันเป็นไอเนี้ย บี เอ็ม อ่ะ
อ่า ครับรู้สึกว่าเขาจะเอาของจริงมาเชื่อมเลยนะครับตัวนี้ นะฮะ นี่มีมีขารถไถมีโช้คอัพ นะครับ มีคาน ล้อแม็ก อ่ามีเกียร์ มีอะไรเอ้ยนี่คือของจริงนะครับเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ของปลอมนะครับเขาเอาของจริงมาเชื่อมกัน ทำเป็นหุ่นยนต์ Transformer นี่ บี เอ็ม นะครับ อ่าและอีกอันหนึ่งก็เป็น เหมือนกันนะครับ นี่มี มี camshaft ด้วยนะครับ โอ้นี่นี่นี่ทำจริงจังมากนะครับนี่ นะฮะ
เขาบอกว่าเป็นของสะสม
อ่า นี่มีเฟืองท้ายด้วยนะครับ นี่ นะฮะ
งานศิลปะ
นี่ดีนะนี่มีเพลาก็ด้วยนะครับ ใช้เพลาขับ บวกโช้คอัพ บวกลูกสูบด้วยนะครับนี่ มีสายพานด้วย นะฮะโอ้ตั้งใจมากนะครับอันนี้ นะ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบนะครับถ้าเคลื่อนเคลื่อนไหวได้ละฮาเลย นะครับ
ของจริง
ตืด นี่
โอ้ยเจ็บ
ร้อนสิ นะฮะ อ่าสวยครับสวยให้ผ่าน นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ด้านใน
อุ้ยอันนี้ไม่กระท
อันนี้ไม่รู้ตัวไหนเมกาทรอนไม่ใช่
อันนี้ไม่ ไม่กระทันเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ นะฮะ
แต่ทำไมผอมจังเลย
อันนี้ก็อันนี้เขาสร้างจริงๆนะครับ
<chuckles>
ก็จะมี พวก หยก นะครับ หิน ในถ้ำนะฮะอันนี้เป็นหินจากถ้ำ เป็นหินควอตซ์นะครับ อันนี้ ของที่สะสมมันก็จะมีพวกนะฮะพวกรูปปั้นสัตว์นี้อันนี้เป็นเป็นหนังจริงนะครับเป็นโครงกระดูกจริงๆแล้วก็จะมีพวกตุ๊กตา อันนี้ฮะส่วนใหญ่จะเป็นงานโลหะนะครับอันนี้จากจำชื่อไม่ได้แล้วจากเรื่องแจ็คสเปโร่นะครับ แล้วก็จะเป็นภาพแบบ ออกแนวออกแนวสามมิติ มี The Mummy Return เนี่ยเป็นแบบแนวการ์ตูนกับภาพยนตร์นะครับที่นี่ มีแบบ อุ้ย ซากจระเข้อันนี้ของจริงนะครับ แล้วก็จะมีพวกรูปภาพสามมิติที่แบบเราไปถ่ายรูปด้วยได้นะครับ จริงๆก็เป็นที่ที่แบบถ้าไม่รู้จะไปไหนนะครับ แวะหน่อยก็ดี แต่ผมคิดว่าแวะสักครั้งก็ดีนะฮะเราจะได้เห็นว่าเออมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่าบัตรค่าเข้ามันก็ไม่ได้แพงนะฮะ ส่วนถ้าชอบก็มาแวะต่อ ถ้าไม่ชอบก็วันหน้าก็จะได้ไม่ต้องมานะครับ โอ้นี่พระพุทธรูปสร้างจากน็อตนะครับ เอาน็อตมาเชื่อมกัน แล้วก็ใช้เหล็ก อืม อันนี้สวยด้วยนะครับ สวยแล้วก็ create มาก นี่ก็จะเป็นอีก แนวแบบ ลงถ่ายนิดหน่อย อ๋อ นี่มันเป็นแบนๆพุ่ง
อืม งั้นสำหรับถ่ายรูปไหมคะ
อ่า ครับ
ชักกี้ <chuckles> โคชักกี้โควิด <chuckles>
ตรงผนังนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ซึ่งผมก็มีถ่ายไว้นิดหน่อยเหมือนกันนะฮะ แต่มาดูมันคล้ายๆโรงถ่ายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อลังการมากนะฮะ มีแบบย้อนยุคนิดหน่อย ก็สาวๆน่าจะชอบนะครับจุดนี้ ตอนนี้นะครับ เราแวะมาที่ ถ้ำสีฟ้านะครับ ก็ตรงนี้จริงๆก็เป็นเป็นสำนักสงฆ์ ที่ มีมานานแล้วนะครับถ้ำก็อยู่ใน วัด นะฮะ ริมริมริมถนนเลยมีถนนตัดมานะครับ ตรงนี้ซึ่งจริงๆ ตัวหินเนี่ยมันก็ ออกฟ้านิดหน่อยนะครับถ้ามองจากภายนอกแต่ว่าที่มันเป็นสีฟ้าจริงๆมันจะมาจากเรื่องของ white balance นะฮะของกล้องแต่ว่าโอ้มีต้น มีต้นคล้ายๆต้นกระบากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ไปดูข้างในกัน เออ
มีรังผึ้งเยอะมากเลยค่ะ ระวังผึ้งต่อย
นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างใน ใส่แว่นเดินแล้วจะ คล่องหน่อย ครับ ถ้ำสีฟ้าเนี่ยไม่ได้ลึกมากนะครับเดินง่ายๆไม่ลำบากเพราะฉะนั้น ผมแนะนำให้แวะมานะครับมาถ่ายรูปแล้วก็มาดูด้วยตาสักครั้งหนึ่งสีฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันเกิดจากหินมันออกฟ้านิดๆนะครับแต่ว่ามันหลักๆมาจากเรื่อง white balance ของกล้องนะครับซึ่งถ้าเราปรับในช่วง ปรับเป็น daylight และแสงที่มามันเป็นแสง skylight มันก็จะดูฟ้านะครับหรือว่าเราปรับ white balance ให้มันสมดุลกับทังสเตนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงแสงสีขาวเข้ามามันจะกลายเป็นสีฟ้าอันนี้เรื่องเทคนิคการถ่ายรูปนะครับไม่มีอะไรแต่ตัวถ้ำเองอ่ะมันออกฟ้านิดๆเท่านั้นเองนะครับ ตัวถ้ำก็ไม่มีอะไรอันตรายนะครับเดินไปได้ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้อย่างแรกมันเป็นสำนักสงฆ์แล้วก็มีไฟตลอดทางแล้วทางเดินมันก็เรียบๆง่ายๆสบายๆนะครับแต่ว่าอย่าไปแกะไปทำลายไปสลักผนังถ้ำนะครับอันนี้ขอเลยเพราะว่ามันพวกถ้ำลักษณะนี้เนี่ยมันฟื้นตัวไม่ได้นะครับแล้วก็มันจะทำเราต้องเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังดูนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ทางวัดทางสถานที่แบบเก็บงานให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ เวลาเห็นสายท่อสายอะไรพวกนี้ปรับมันก็เสียธรรมชาติไปอยู่พอสมควร ครับนี่ก็คือบริเวณบริเวณถ้ำสีฟ้า อันนี้สุดถ้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินออกแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยมา ก็เป็นถ้ำเล็กๆนะครับ ถ่ายรูปที่ถ้ำสีฟ้านะครับ ขาตั้งกล้องต้องมีนะครับ เพราะว่าต้องใช้ ไอ เอส โอ ต่ำนะฮะ แล้วก็สายกดชัตเตอร์ต้องมีอย่าเปลือยเปล่านะครับ ติดไฟฉายมาด้วย นี้เวลาถ่ายก็ วันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะมากนะครับ มาวันธรรมดาจะสะดวกกว่า แล้วก็ถ้าอยากถ่ายให้แสงมันเป็นสีฟ้าๆเนี่ย อาจจะต้องมาช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ มันน่าจะได้ฟ้าและยิ่งถ้าเกิดว่าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยยิ่งผนังยิ่งสีฟ้าใหญ่เลยนะครับ มีมุมสวยๆอยู่ประมาณ สี่ห้า มุมเหมือนกัน ผมว่าเดี๋ยววันหน้าจะไปถ่ายอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูด้านในถ้ำกันนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ก็มันลักษณะมันจะเป็นหินแบบ หินดินดานนะครับ มันก็จะเป็นชั้นๆ เป็นชั้นๆแบบหินแม่น้ำอะครับ แถวนี้น่าจะเคยเป็นลำธารหรือเป็น เป็นแม่น้ำแล้วมีโคลนไหลมานะครับ แล้วก็ถูกกัดเซาะลงไป คล้ายๆกับที่ที่นู่นเลยที่อเมริกา นะฮะนะครับ ก็จะเป็นโพรงขึ้นมาถ้ำไม่ใหญ่มากนะครับ นั่นแหละแต่ว่ามันมีร่องรอยของการพ่นสีเล็กน้อย <laughs> นะครับ มันเหมือนมัน ไม่รู้มันพ่นสีหรือมันไม่พ่น มันดูแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ อ่านะฮะ ก็อาจจะไม่ได้พ่นก็ได้นะทีหลัง นะครับ นี่อันนี้ก็คือด้านหน้า ของถ้ำนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มุดเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เข้าถึงด้านหน้า ผมว่ามันพ่นสีอันนี้
ไม่พ่น เพราะว่าเมื่อกี้ลองส่องข้างในมันมีตรงนี้ไม่ได้พ่น
อ่า
แต่บางจุดมันมี
มันมีเหมือนรอยสีอ่า
สีแต้ม แค่นั้นแต่ว่าตัวหินเนี่ย
สงสัยมีใครไปนั่นไปสลักชื่ออะไรบ้างไม่รู้
เออหรือเปล่าเขาก็เลยลบหรือเปล่า
อ่า เขาก็เลยลบหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ย
ครับ
อันเนี้ยเห็นได้ชัดว่าเป็นเอาสีมาแต้ม
อ่า
สีสีน้ำมันด้วยเพราะว่าจับแล้วมันลื่นๆนะคะ
อ่าอ่า
เออแต่ตรงเนี้ย
ไม่รู้ใครไปทำอะไร
แต่ตรงเนี้ยเป็นเป็นสีหินจริง
อืมอืม
เออ
นะครับหินมันออกฟ้าๆนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าฟ้าก็แสดงว่ามี copper sulfate
ฟ้าฟ้าเทาๆ
ใช่ก็ฟ้าฟ้าเทาๆนะครับนี้เราก็ถ่ายรูปกันมาอาจจะให้เห็นด้านบนนิดนึง
ตรงนี้เป็น
มีค้างคาวนิดหน่อย
ตรงนี้เป็นหินย้อยมันจะเป็น เออ เขาเรียกอะไรคะเกล็ดเกล็ดอะ
หินงอกหินย้อยอ่า
เป็นวิ่งวิ่งวิ่ง
มีเกล็ด มีเกล็ดไอ้นั่นน่ะไอ้เขาเขาเรียกอะไรนะเป็นผลึกอะฮะ นี่นะแคลเซียม
วิบวับวิบวับ
อ่าฮะ โอเคก็สวยอยู่นะครับที่นี่แวะเข้ามาได้ครับถ้ำไม่ใหญ่ ถ่ายรูปได้อยู่
ถ้าไม่มีกลิ่นที่นี่เพราะว่ามันเป็นมันมีช่องลมระบาย
อืม
มีค้างคาวแต่ว่าไม่ได้เยอะ
ไม่ไม่ไม่มีกลิ่นขี้ค้างคาว
ปกติถ้าเขาทำมันจะเหม็นมาก
อ่า
อันนี้ถือว่ากลิ่น
ถือว่าโอเค
ใช่
นะ
สะอาด
อ่ามาดูด้านบนกันนิดนึงนะครับ อ่า
เพราะมันมีมันมีช่องลมเยอะนะคะ
นี่ก็ ใช่
ลมมันระบาย
ลมโฟลว์ตลอด แต่ว่าถือว่าเป็นถ้ำที่รักษาความสะอาดได้ดีมากนะครับ นี้นี่ก็มี พระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์เป็นเป็นแบบพม่านะครับ ศิลปะพม่า นะ สวยอยู่ครับเดี๋ยวเราต้องไปบริจาค กันสักหน่อย ช่วยค่าไฟ นะ นี่ก็องค์พระก็มีน้ำหยดๆมาบ้างนิดหน่อยนะครับ อืม อ๋อ ก็แนะนำนะครับ มา มาเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่ง เป็นอย่างน้อย เดี๋ยวน่าจะมีคนมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
มีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อืม ตรงนี้ก็สวยนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับตอนนี้บ่ายสามแล้วเราต้องเดินทางอีกไกลเลยน่าจะถึงหกโมงพอดี พระอาทิตย์ตกพอดี ครับ หลังจากเสร็จจากถ้ำนะครับ พี่โกก็แวะไปอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ทริปนี้ก็จบด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพ แล้วก็ได้ภาพกลับมานะครับ อาจจะยังไม่ถูกใจ เอ่อ ทั้งหมดนะครับ ไว้ไปใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าก็ได้ภาพได้งานกลับมา เดี๋ยวทริปหน้านะครับ พี่โก้จะพาไปเที่ยวทริปที่สนุกที่สุดของปีเลยนะครับ เอ่อ เที่ยวเกือบเดือนหนึ่ง พี่โก้ไปที่ทุ่งดอกกระเจียวชัยภูมิ ทุ่งแสลงหลวง บึงกาฬนะครับ เที่ยวกับทั้งจังหวัดขึ้นภูลังกา ขึ้นแบบโอ้โห ไปทุกที่เลย แล้วก็ที่นครพนมนะครับ เป็นทริปที่สนุกมาก แล้วก็ใช้เวลานานมากเที่ยวแบบไม่กลับบ้านเลยนะครับ ไปรอฝน รอหมอก รอทุกอย่าง ทำกับข้าวกิน แคมปิ้งแบบ ครบรสมากๆ เดี๋ยวเจอกันนะครับ อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ สามหกศูนย์ ท่องเที่ยวกับพี่โกนะครับ